ก็สวัสดีครับพาทุกคนนะครับมาชมตรงย่านกม.11นะครับ ก็จะเป็นจุดที่ ขบวนรถเข้าออกที่ย่านพหลนะครับแล้วก็เป็นจุดที่เอารถขึ้นลงสถานีกลางเทพวัฒน์นะครับอันนี้ก็มี QY ด้วยนะครับ5250นะครับเอ้ย5220นะครับกับ5249นะครับ แล้วออกมาอีกคันหนึ่งแล้วครับ5245ครับคันนี้ทำ ด่วนพิเศษที่14มาครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ